สวัสดีครับ นี่คือรายการ Biz Genius รายการที่พาคุณผู้ชมไปดูกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาด ที่นี่วิทยุจุฬาเราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ สี่โมงครึ่ง รีรันอีกครั้งหนึ่งวันเสาร์ตอน ห้าโมงครึ่งครับ คุณผู้ชมอยู่กับดรเอกก์ ภทรธนกุล ประธานหลักสูตร เอ็ม บี เอ็ม จาก Chulalongkorn Business School และผมเล็กมนชัย วงษ์กิตติไกรวัล ผู้ประกาศข่าวจาก TNN ช่อง สิบหก ครับ รายการเราเพิ่งจะคุยกับโปรดิวเซอร์ไป นี่เราจัดรายการมาเกือบจะ สาม ปีแล้วนะอาจารย์
รวดเร็วมากเลยคุณเล็ก แล้วก็
ห้า
คือเราจัดเป็นประจำทุกสัปดาห์สัปดาห์ละครั้ง
ครับ
ก็ต้องหาเรื่องราวอะไรมาพูดคุยกัน บางทีเราก็ไม่นึกเหมือนกันว่า
อืมอืม
เอ๊ะมันมีเนื้อหาสาระความรู้ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วคุยกันได้เรื่อยๆ สนุกสนุกเนี่ย เป็นเวลาร้อยกว่าเทปแล้วเหรอ
ฮะ ดังนั้นเวลาคนพูดว่า โอ๊ย การตลาดไม่มีอะไร ทำเซลล์โปรโมชั่น พี อาร์ ลงโฆษณา แล้วก็เนื้อหาไม่มีอะไร นี่ไม่มีอะไรนี่จัด สาม ปียังพูดได้เรื่อยๆ ซึ่งจริงๆต้องมองการตลาดให้ครบมุม
โอ้โหก็ต้องยอมรับว่า
ฮะ
มันเดินทางมาได้อย่างน่าสนใจ แต่ว่าการตลาดไม่เคยหยุดจริงๆแล้วก็บางทีเรื่องที่เคยพูดไป
อืม
ถ้าดูสัปดาห์ที่แล้ว ฟังสัปดาห์ที่แล้ว ท่านก็จะทราบว่าเรื่องที่เคยพูดไปบางครั้งก็บอกว่าขอกลืนน้ำลายตัวเอง
ครับ
เพราะว่ามันพลิกคว่ำพลิกคว่ำพลิกคว่ำ
ครับ
ตะแคงหงาย ตีลังกา กลายเป็น
ฮะ
Marketing Upside Down อยู่ตลอดเวลา
อืม
อย่างสมัยก่อนห้ามทำอย่างนั้น ตอนนี้ต้องทำแบบนี้ ไอ้เรื่องที่เคยห้ามอ่ะตอนนี้ไม่ห้ามแล้ว
อ๋อฮะ
เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปก็ต้องเอามาคุยกันครับ
อา อย่างแต่ก่อนเวลาเราพูดถึงการสื่อสารการตลาด และเราก็จะต้องนึกถึงพูดสิ่งที่เป็นคุณค่าหลักแล้วในแง่ดีสวยงามให้คนเห็น เดี๋ยวนี้บางทีก็กล้าพูดว่าตัวเองมีดีอะไร ตัวเองมีข้อจำกัดอะไร อ่ะ เอาไม่เอา
เอาไม่เอา ใช่ ก่อนที่จะโดนด่าบนออนไลน์เยอะ
ฮะ
ก็คือบอกไปเลยว่าถ้าซื้อของเราที่สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกัน ถ้าซื้อของเรารอไปเลยนะสามสัปดาห์ เพราะว่าเราทำมือ
ครับ อืมอืม
แล้วถ้าไม่สั่งเราก็ไม่ทำ เราไม่ทำสต็อก
อืม
คือแต่เราทำมือให้จริงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจะสั่งมาอยากให้เงินเท่าไหร่กับเราอยากได้เร็วก็ไม่ได้นะ
ฮะ
เพราะว่าทำมือมันได้สามสัปดาห์ถึงจะส่งได้อะ
ฮะ เออ นี่เห็นไหมโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไป วันนี้ก็เลยมีเรื่องราวการตลาดมาแชร์
แล้วจะบอกคุณเล็กว่าที่ผมเล่าเนี่ยคือเรื่องจริงนะเพราะว่าที่คราวที่แล้วยังไม่ได้บอกชื่อยี่ห้อ
ฮะ ยังไงครับ
Craft the Croix
Craft the Cure
ฟังแล้วดูเหมือนฝรั่งเศสใช่ไหม
ดูแบบอุ๊ย แบรนด์นอกเหรออาจารย์หรืออะไร
หัตถกรรมของชุมชนต่างๆ
ฮะฮะ
แล้วก็ตั้งชื่อบริษัทที่ว่า Craft the Croix ก็อารมณ์ Craft ก็แปลว่า
งาน
งานหัตถการหัตถศิลป์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดให้มันดูเก๋ไก๋ด้วย
หัตถกรรม งานฝีมือ
ก็ออกมาเป็น Craft the Croix
The Cure
อ่า
เออ ดูเก๋เหมือนกัน แค่ชื่อก็รู้สึกพูดครั้งเดียวแล้วจำได้
ก็ ผมไปเห็นเขาเขาเป็น เอส อี คือ Social Enterprise คือเขาก็จะไปดูว่าชุมชนต่างๆมีสินค้าอะไรดีแล้วเขาจะเอามาทำแบรนด์ให้เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะยกระดับมูลค่าของสินค้าในชุมชนนั้น
ครับ อืมอืมอืม
ให้ ให้สูงขึ้นและเหมาะสมกับที่เขาลงทุนลงแรงไปอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงอาจารย์เพราะว่า เอส เอ็ม อี ไทยหรือกระทั่งของที่เป็นงานหัตถศิลป์หัตถกรรมทั้งหลายที่เป็นคุณยายคุณป้าหรือกระทั่งพี่ๆทั้งหลายทำเนี่ยบางทีนั่งทำทั้งวันขายได้หนึ่งร้อยบาทเนี่ยเสียดาย
จริงแล้วก็ กระเป๋าที่ผมไปนั่งดูเนี่ยคุณเล็กชอบกระเป๋าอยู่แล้วคือกระเป๋านี้เป็นกระเป๋าสานแล้วใช้สานมือ
ฮะ ใช่ ฮะฮะ
คุณป้าคุณตาคุณยายช่วยกันทำกว่าจะเสร็จเนี่ยใช้เวลาสองสัปดาห์กว่า
โอ้โห
เขาขายอยู่ไม่กี่ร้อยบาทเดิมครับเดี๋ยวครัวเข้าไปบอกคุณยายขายอย่างนี้ไม่ได้ต้องขาย สองพัน กว่าบาท
ป้าไปขายเป็นร้อยสงสารน่ะฮะ
เออ เดือนหนึ่งทำได้สองชิ้นสามชิ้นเนี่ยชิ้นหนึ่งมันต้อง สองพัน กว่าบาท สามพัน บาทไม่งั้นเขาอยู่ไม่ได้พอเห็นอย่างนี้เนี่ยแล้วพอเล่าเขาเล่าให้ฟังว่าใช้เวลานานเท่าไหร่อะไรยังไงไอการที่บอกว่าจะส่งช้าเพราะเขาทำมือแล้วเขาไม่เคยทำสต็อกเขาทำชิ้นต่อชิ้นเนี่ยเราบอกว่างั้นรบกวนเอาไปให้เขา
อืม
สามพัน เลย เราอยากเราอยากได้
ฮะ
สองพัน กว่าบาทเราก็ไม่เอาเพิ่มเติมให้เพราะรู้ว่าคุณค่ามันสูงมาก
เอออันนี้ดีก็คือการการใช้ Social Enterprise ใช้การสร้างมูลค่าเพิ่มไปให้เขา
แล้วสมัยก่อนเนี่ยการที่เราบอกว่าสั่งวันนี้อีกสามสัปดาห์ได้มันจะมีเชียวหรอที่จะเอาเงินไปให้เพิ่ม
ครับ เราก็รู้สึกว่าโอ๊ยนานถูกหลอกหรือเปล่าก็ไม่รู้ของไม่ได้จับไม่ได้เห็น
อืม อืมอันนี้เห็นรูปเห็นกระบวนการเรื่องราวต่างๆแล้วรู้สึกสบายใจแล้วเราก็รู้สึกว่านี่แหละมันเป็นแนวทางที่ใช่คือจริงใจแม้จะเป็นด้านไม่ดีก็พูดออกมาเลยเผลอๆลูกค้าจะชอบด้วยซ้ำ
ฮะ เออ แล้วแต่ละจุดสัมผัสก็รู้สึกอุ๊ยดีจังดีจังดีจัง
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคราวที่แล้วใครยังไม่ได้ดูเทปที่แล้วก็กลับไปดูเทปที่แล้วได้ผ่าน
ครับ
cu radio ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook ก็ดีนะครับ YouTube ก็ดีหรืออื่นๆก็ดีครับ
อืม ครับวันนี้เรามีเกร็ดความรู้เรื่องการตลาดหลายเรื่องเลยที่อาจารย์อยากจะมาแชร์ให้ฟังเรื่องนึงเนี่ยเห็นอาจารย์พูดชื่อ Social Dilemma
Social Dilemma เนี่ยมันเป็น คือชื่อจริงๆของเขาเนี่ยคือ The Social Dilemma
The Social มีคำว่า The ฮะ
ครับเป็น Netflix
ฮะ
ไม่ใช่เป็นละครแต่เป็นสารคดีคือเป็น Netflix Documentary
ครับ
เป็นช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสื่อต่างๆก็ให้ความสำคัญในฝั่งตะวันตกในเมืองไทยเองก็เริ่มมีคนพูดถึงแต่ฝากท่านเลยนะครับวันนี้เราดู Netflix ก็จะมีอะไรให้เราดูเยอะแยะมากมายแต่ว่าอันหนึ่งที่อยากจะลองให้ท่านไปดูแล้วก็มานั่งคิดนั่งกลั่นกรองได้เอามาสะท้อนสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ทุกวันเนี่ยก็คือ
อืม ครับ
The Social Dilemma
มันมีอะไรในนั้นครับ
เขาจะคุยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้ social media ขนาดนี้ social media มีผลกระทบต่อสังคมมีการทำให้สังคมเปลี่ยนแปลงอย่างไรและ มันมีความน่ากลัวแค่ไหน
ถ้าพูดแบบนี้บางคนอาจจะคิดโอ้ยมันจะไม่มีอะไรมันก็คือแบบแอปเล่นบนมือถือมันจะไปเปลี่ยนแปลงสังคมได้ไงคำตอบคือมันมีแล้วก็ให้เห็นนักต่อนักแล้ว
โอ้ยมันยิ่งใหญ่มากจนน่าตกใจเราได้เห็นว่าเขาก็เอาคนที่อยู่ในองค์กรต่างๆที่มีชื่อเสียงซึ่งเคยอยู่นะครับ
ครับ
สังเกตว่าคนที่อยู่ปัจจุบันอ่ะเขาก็จะไม่พูด
อืม
เราก็ไปเอาคนที่มาจาก Google Facebook YouTube ซึ่งอยู่ภายใต้ Google อยู่แล้วแล้วก็อื่นๆเนี่ยมาทวิตตง
ครับ
Twitter เนี่ยมาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังว่ามันน่ากลัวแค่ไหน
อืม
คุณเล็กรู้ไหมการเลื่อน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 ของเราเนี่ย
ครับ
แล้วเราไปหยุดเฉยๆแล้วจ้องรูปเนี้ยมันเก็บข้อมูลเราแล้วนะ
อ๋อเหรอฮะ
เก็บข้อมูลแม้ว่าเราหยุดตรงไหนแล้วเราจ้องอะไรอยู่อะ
สมมุติผมไปเจอรูปใครสักคนหนึ่งแล้วผม capture ก็ดีผมกดซูมมันก็ดี
โอ้ซูมเนี่ยตัวดีเลยซูมนี่คะแนนดีมากเลยก็คือเขาจะเก็บเหมือนเป็นแต้มว่าเอ๊ะคนคนนี้มีพฤติกรรมยังไงอ๋อ
อ๋อเหรอฮะ
เห็นเสื้อผ้าไม่ได้เลย
ฮะ
เห็นกระเป๋าหนังไม่ได้เลย
ฮะ
เห็นปั๊บกดเข้าไปซูมเลยคนคนนี้กำลังหากระเป๋าหนังอยู่
ตายแล้ว
ไปบวกกับเป็นคนชอบสีอะไร
ครับ
เอ่อชอบกระเป๋าหนังทรงไหนบวกไปบวกมาเขาจะโยนกระเป๋าหนังที่คุณเล็กชอบมากๆมาใส่หน้าคุณเล็กบ่อยครั้งจนคุณเล็กซื้อจนได้
อ๋อนี่คือ The Social Dilemma แล้วก็คือสิ่งที่เกิดจาก social media ที่มีผลกระทบกับการใช้ชีวิตเรา
ครับแล้วเราก็ over over consume เราเราเกิดการ over consume คือเราบริโภคอุปโภคมากขึ้นจากจากปัญหาเรื่องเหล่านี้มากเท่าไหร่เขาก็โชว์เสร็จแล้วเนี่ยคนพอเข้าใจคนมีคนเข้าใจเราเยอะๆมีคนเข้าใจเราเยอะๆอะไรเราก็ได้ตามใจตามใจหมดถึงเวลาเราใช้ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วบางทีเราไม่ได้ดั่งใจ
อืมอืม ครับครับ อันนั้นสิ
เราอารมณ์เสียมากเราอารมณ์เสียง่ายขึ้น
อารมณ์เสียและที่สำคัญเนี่ยคือจิตใจเราเหมือนเคยมีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่เรียนด้านจิตวิทยาบอกว่าจิตใจเราร่างกายมนุษย์เราทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่ออะไรที่ตอบสนองได้เป็น instant response ขนาดนั้นคือเหมือนประมาณว่า ตอบปุ๊บได้คำตอบปั๊บปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับเหมือนแต่ว่าพอเราคุ้นชินกับเทคโนโลยีเนี่ย search แล้วไม่ขึ้นอินเทอร์เน็ตช้าถามแล้วตอบไม่ได้คำตอบเนี่ยหงุดหงิดเลยนะ
หงุดหงิดอย่างทุกวันนี้เนี่ยอยากจะ search หาอะไรใน Google ก็ดี search ปั๊บเนี่ยแล้วมันไม่ขึ้นตามที่เราอยากจะได้อย่างที่เราพิมพ์ผิดนะ
ฮะ เออ
เราจะรู้สึกว่าทำไมวันนี้ Google ไม่ฉลาดเลย
<laughs> เอาเหรอฮะ
เพราะทุกทีพิมพ์ผิดก็รู้นี่
ทำไมถึงไม่รู้เนี่ยว่าพิมพ์ผิดเนี่ย
เออแล้วจริงๆความความผิดนี้ความผิดใคร
เรา
เรา แต่เราสร้างความคาดหวังที่ทุกอย่างมันต้องรวดเร็วและ instant มาก
อืมอืม
โอ้ยถ้าวันนี้เราย้อนเวลากลับไป เราอยากได้ข้อมูลสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเราต้องวิ่งเข้าห้องสมุด
ฮะ
แล้วก็ไปเปิดไอเนี่ย จำชื่อไม่ได้ด้วยซ้ำ
สารานุกรม
ดูสารานุกรมดูบัตรจำบัตรได้ไหม
อุ๊ยเดี๋ยวนะผมนึกก่อนมัธยมเลยอ่ะอันนั้นน่ะที่มีบัตรแล้วก็มีตาปั๊มแล้วก็อยู่หลังสมุดอ่ะอยู่หลังหนังสือ
รหัส แล้วก็เราก็เรียนรหัสดิวอี้อ่ะ
คืออะไรอาจารย์
รหัสของเอ่อเป็นรหัสที่เราบอกว่าหนังสือรหัสนี้คืออะไรรหัสนี้คืออะไรรหัสนี้คืออะไรมันถูก disrupt ไปแล้วเรียบร้อยไม่ต้องเรียนเรียนไปก็เท่านั้น
ฮะ
เพราะว่าทุกอย่างมันถูกจัดเรียงใหม่หมดแล้วในโลกที่มี social media สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราได้ทุกอย่าง instant มาก Google Scholar พิมพ์คำนี้อยากจะหาว่าใครเขียนถึงเรื่องนี้แล้วบ้างมันขึ้นมาฟึบ
ฮะ
แล้วพอเรามองไปเราก็รู้สึกว่าสมัยก่อนเนี่ยเราต้องไปค่อยๆอ่านค่อยๆเปิดค่อยๆอ่านค่อยๆเปิดต้องรอตื่นเต้นว่าพรุ่งนี้เราจะไปห้องสมุดแล้วเราจะไปเปิดเจอไหมนะ
อืมอืม อืมอืม
แล้วจะทำงานต่อได้ไหมนะที่เราจะเรียนต่อทำรายงานส่งอาจารย์
อืมอืม
มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นแล้ววันนี้เนี่ยแค่เราพิมพ์นิดนึงมารู้เราชอบอะไรหลังจากนั้นเนี่ยแล้วเราหายตัวไปสักพักหนึ่งมันมาเตือนเราด้วยนะว่ากลับไปดูใหม่ไหมหาใหม่เพิ่มให้เรานะ
ฮะ อ๋อเหรอฮะคิดแทนเราเลยนะ
เรื่องนี้ คิดแทนเราครับ
อ่ะแล้วมันมันน่ากลัวยังไง
ความน่ากลัวก็เกิดขึ้นหลายอย่างใช่ไหมครับเมื่อกี้ก็ยกตัวอย่างเรื่องสองสามเรื่องและเรื่องหนึ่งก็คือว่าคนจะ รู้สึกอารมณ์เสียง่ายขึ้น
ครับ
มี depressed คุณคุณเล็กเห็นไหมว่าคนยุคนี้จะมีคำศัพท์คำหนึ่งเป็นโรคที่เกิดขึ้นเยอะมากก็คือ depression
หรือว่าซึมเศร้า
ซึมเศร้าสมัยก่อนเราก็ไม่ค่อยรู้
ฮะ
ว่ามันคืออะไรยังไงแต่ตอนนี้เหมือนคนจะเป็นมากขึ้นรู้ตัวมากขึ้น
ฮะ
เดือดร้อนกันมากขึ้นเรื่องพวกนี้
ไม่ต้องไปไหนไกลเลยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังลองดูนะฮะถ้าเรานั่งไถมือถือทั้งวันไถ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 คือนั่งเป็นมาไถเป็นชั่วโมง ไถแต่ว่ารู้สึกว่าเราหยุดเล่นมันไม่ได้อะ
อืม
ไถอยู่นั่นน่ะแต่แบบอ้าวฟีดทุกอย่างก็ดูครบหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรเลยอะแล้วสุดท้ายจิตใจหม่นหมองและหดหู่แล้วก็ดีไม่ดีคือตายละคนรุ่นเดียวกันกับเราดูสิมีรถคันนี้ขับเอาเขาเปลี่ยนงานแล้วเหรองานดีขึ้นเอานี่ขึ้นบ้านใหม่
เรายิ่งเราเสียใจอ่ะเรายิ่งเสียใจเรายิ่งจ้องเข้าไปใช่ป่ะเรายิ่งเสียใจเรายิ่งจ้องเข้าไปจ้องเข้าไปปั๊บมันก็เก็บคะแนนว่าอ๋อคนชอบดูเรื่องอย่างนี้
หดหูอีกหดหูฮะ ฮะ
ที่จริงเราไม่ได้ชอบดูเรากำลังจ้องดูด้วยความรู้สึกแบบ อาจจะ อิจฉา
ฮะ
อยากได้
ฮะ
เศร้าซึมหรืออะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าเราดูอันนี้บ่อยมันก็จะโยนสิ่งนี้มาให้เราบ่อยได้คือเราไม่รู้เลยว่าวันนี้เนี่ยการที่มันมี social media เกิดขึ้นเนี่ยมันอันตรายร้ายแรงแค่ไหนคือโลกเปลี่ยนได้แต่การที่เราจะรับรู้ว่ามันมีความอันตรายร้ายแรงเนี่ย
อืม
คนไม่ค่อยเข้าใจมันมากนัก
อืมอืมอืม
เรากำลังใช้เครื่องมือที่อันตรายมากหรือเปล่าคือผมก็เลยยังนั่งนั่งดูไปเองแต่เขาไม่ได้พูดใน
ครับ
ใน documentary นี้นะครับ ในยุคเมื่อหลายสิบปีที่แล้วเนี่ยเราก็จำได้ว่าเราสูบบุหรี่
อืม
คือไม่ผมก็เกิดไม่ทันแต่พอดูคลิปต่างๆสมัยนั้นคนสูบบุหรี่เนี่ยไม่เห็นอันตรายของบุหรี่
รู้สึกว่ามันเป็นมันเท่ด้วยมียุคนึงแบบอุ้ยใครก็สูบทั่วไป
แล้วสูบสูบแล้วดูรวยสูบแล้วดูฉลาด
อ๋อเหรอฮะ
ครับเอ่อหนึ่งรวยสองเท่สามฉลาดยิ่งสูบไป
อ๋อฮะ
อ่าเราเรานั่งอ่านผมไม่ต้องอื่นไกลอ่านพลนิกรกิมหงวนอย่างเงี้ย เอ่อเป็นขายหัวเราะฉบับดั้งเดิมสมัยก่อนนู้นเนี่ยปออินทรปาริศเขียนเนี่ยเราจะเห็นว่าอ๋อถ้าเป็นด็อกเตอร์จบจากออกฟอร์ดจะต้องสูบไปมันจะดูเท่มาก
อ๋อเหรอฮะ
เออหรือเราไปนั่งดูเนี่ยครับเชอร์ล็อกโฮมเชอร์ล็อกโฮมก็ต้องถือไป
อ่าใช่ใช่
สมัยนี้ถือไปเนี่ยผิดเพราะว่ามันอันตรายต่อสุขภาพสมัยก่อนถือไปเนี่ยมันเท่และดูฉลาดไง
ฮะ แสดงว่าค่านิยมความเชื่อวิถีชีวิตมันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปได้ผ่านช่วงเวลา
ใช่อย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีอันตรายกับร่างกายไง
เหมือนกับ social media ที่อาจารย์พูด
ใช่ ผมก็เลยบอกว่า เรื่องนี้ต้องดูแล้วเมื่อกี้ที่ผมเล่าอ่ะยังไม่ได้แม้แต่กระผีกหนึ่งเลยมันต้องไปดูเอง
อืมอืมอืม
ก็เลยต้องนำมาฝากกันว่าใครยังไม่ดูดูซะหน่อยแล้วใครที่มีลูกมีหลานพากันไปดูเพราะจะได้เข้าใจว่ามันมีเหรียญที่อยู่อีกด้านหนึ่งเพราะเหรียญมันมีสองด้านเสมอ
อืมฮะ
ดังนั้นเนี่ย social The Social Dilemma นะครับต้องดู
อันนี้คือเกร็ดความรู้เรื่องแรกที่นำมาฝากกันก็คือเอ่อสารคดีใน
ครับ
Netflix นะครับแล้วก็
ครับ
ถ้าเกิดจะใช้ social media แล้วขออีกสักนิดนึงนะครับ ขออีก สามสิบ นาทีเถอะครับ เข้ามาดูคลิป Biz Genius
<laughs>
<laughs> คือถ้าท่านไถฟีด สอง ชั่วโมงกับท่านเล่น TikTok ได้ สาม ชั่วโมงไม่หลับไม่นอนเนี่ย ท่านเอาอีก สามสิบ นาทีมาดูรายการเรา Biz Genius
แต่คุณเล็กที่คุณเล็กพูดเรื่องหนึ่งน่าสนใจมากเลยนะคือผมก็เป็นผมอะเล่น TikTok
ฮะ โอ้ยผมก็เล่นอาจารย์เชื่อไหม ถ้าเราสังเกตดูรอบตัวดีๆนะหรือจะไปในชุมชนก็ได้เนี่ยแล้วลองสังเกตดูผมเคยเคยไปไปตามหมู่บ้านเอ๊ะทำไมบ้านนั้นเนี่ย มีคนตั้งมือถือไว้ที่เก้าอี้
อืม
แล้วเขาเต้นกับเต้นให้มือถือดู <laughs> คนเป็นขนาดนี้แล้วอ่ะลองดูลองดูรอบตัวท่านจะมีใครสักอย่างยุกยิกยุกยิกตัวเองหน้า
<laughs> อ๋อ เออใช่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 
TikTok
อืม
อ่ะอาจารย์ก็เล่นเหรอฮะ
ผมไม่ได้เล่นผมดูอย่างเดียวแต่คุณเล็กรู้ไหมว่าบางบางทีเที่ยงคืนครึ่งแล้วผมว่าจะนอน
ฮะ
รู้ตัวอีกทีตีสอง
โอ้มันกินมันสูบวิญญาณจริงอาจารย์ TikTok เนี่ย
สูบวิญญาณแล้วจริงๆแล้วยิ่งเปิดยิ่งได้สิ่งที่เราชอบดูอย่างเช่นผมเป็นคนชอบดูสุนัข
ใช่ใช่ ฮะ
ก็จะเห็นแบบอุ๊ยคอกกี้ตัวนี้ก็น่ารักอุ๊ยเออเออเออโกลเด้นตัวนี้ก็น่ารักอุ๊ย
ฮะ
หมาชิบะตัวนี้ก็น่ารักดูไปดูมาดูตายตีสองไม่ได้นอน สุขภาพเสียไหมสุขภาพก็เสียถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันรู้จักเรามากเกินไปทำให้เราควบคุมการบริโภคบางอย่างไม่ได้และท้ายที่สุดมันทำให้เราเนี่ยเสียสุขภาพก็เกิดขึ้น
เสีย อืม ฮะฮะ
วันนี้เขาก็เลยไปนั่งดูว่าคนดู The Social Dilemma แล้วเห็นอะไรบ้างหลายคนก็เห็นว่าเออมันฉลาดแต่ก็จะมีอีกหลายกลุ่มบอกว่าเฮ้ยเรื่องที่น่าหลอนและน่ากลัวที่สุดในยุคนี้อาจจะเป็น
ฮะ
social media ก็ได้นะ
จริงและอัลกอริทึมเดี๋ยวนี้ฉลาดมากฉลาดจนถึงรู้ว่าเราชอบอะไรและเริ่มทดลองกับเราว่าเป็นคลิปแบบนี้ล่ะเป็นคอนเทนต์แบบนี้ล่ะชอบไหมโอเคชอบผ่านโอเคไม่ชอบไม่ไม่ผ่านแล้วก็ทดลองไปทดลองมาจนมันเดาได้ว่าเราน่าจะชอบอะไร
เอ บี testing เนี่ย
ห้า
คืออันนี้กับอันนี้ชอบอันไหนไม่ชอบอันไหนแล้วก็เลือกอีกเลือกอย่างหนึ่งที่เราชอบไปเนี่ยไอ้คำศัพท์ว่า
ห้า
เอ บี testing เกิดขึ้นอย่างมากในยุคของ social media คุณเล็กเปิดหน้าจอ Facebook ผมเปิดหน้าจอ Facebook เราอาจจะเจอของที่ไม่เหมือนกันอยู่
ฮะ
เพราะมันเคย test กับเราไปแล้วว่าจริงๆแล้วเราชอบแบบนี้มากกว่าเราจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบดูว่าคอมเมนต์ แบบไหนเอ่อเป็นเรื่องสำคัญคือเราบางทีเรา
ครับ
มันจะมีคอมเมนต์หลายแบบครับคือดูจะเห็นทุกคอมเมนต์อันนึงคือเห็น
ครับ
คอมเมนต์ที่สำคัญสุด
ครับ
อย่างคุณคุณเล็กชอบดูทุกคอมเมนต์มันจะขึ้นแบบทุกคอมเมนต์ให้คุณเล็กแต่ของผมเนี่ยชอบดูคอมเมนต์สำคัญสุดมันจะขึ้นเฉพาะคอมเมนต์สำคัญและเกี่ยวข้องกับผมมากที่สุด
อ๋อ
และสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณเล็กกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับผมอาจจะคนละเกี่ยวข้องกันงั้นเราจะเห็นคอมเมนต์คนละเรื่องกัน
แม้จะดูโพสต์เดียวกันก็ตาม
ใช่
โอ้นี่แหละ The Social Dilemma อ่ะไปดู อ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์อยากจะแชร์
ไหนๆก็ TikTok แล้วก็คุยต่อเลยว่า
ฮะ
TikTok ในประเทศสหรัฐอเมริกา
เป็นไงครับ
ก็โดนโดนัลด์ทรัมป์เล่นงานกันหนักหน่วงมาก
เพราะว่ามันกลายเป็นเครื่องมือเป็นเทคเป็นแพลตฟอร์มทางการเมืองไปแล้วแต่ขอพูด TikTok สักนิดนึงอย่าว่าแต่อาจารย์ผมเนี่ยดู TikTok หลายทีเอ้ยมันคงไม่มีอะไรหรอกนะแต่พอไปเจอคลิปตัวเองชอบปุ๊บนะแล้วก็ดูหรือบางทีดูซ้ำนะ มันจะมียิ่งกว่าของยิ่งกว่า
ใช่
บางทีชอบผมชอบคอนเทนต์อ่าต้นไม้ <laughs> ต้นไม้ต้นแรกว้าวแล้วนะ
<laughs> อันนี้คือสมมุติใช่ป่ะ
อ่าเป็นเรื่องจริงผมชอบดูต้นไม้
เนี่ยชอบชอบต้นไม้จริง
พอดูถัดไปดูคลิปต้นไม้ในสองผมตาถลนออกจากบ้านโอ้โหมันมีแบบนี้ด้วย
ๆอ่า
อันนี้สามโอ้ต้นไม้แกว่งไกว ผมรู้สึกแบบมันฉลาดจริงๆฮะ
ใช่แหละผมว่ามันน่ากลัวแล้วก็ผมคิดว่ารัฐบาลสหรัฐเองก็คงจะกลัวเรื่องประมาณนี้เพราะว่า TikTok เองเนี่ยเจ้าของบริษัทเนี่ย เจ้าของแอปเนี่ยเป็นบริษัท ByteDance
ครับ
ที่ประเทศจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะข้อมูลที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกากับพฤติกรรมคนที่สหรัฐเนี่ย
อืม
จะถูกดูดเข้าไปที่ประเทศจีนใช่หรือไม่ซึ่งคำตอบคือใช่นะครับเอ่อ
ก็แง่ล่ะก็เอาก็เซิร์ฟเวอร์เขาอยู่ที่นั่นนะ
<laughs> แน่นอน งั้นในที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
นะ
โดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่าต้องทำยังไงก็ได้ออกจากตลาดอเมริกาไปซะ แล้วก็บังคับ ให้ขายไกลๆว่างั้นเถอะให้ขายให้กับบริษัทในสหรัฐอเมริกาซะเพราะว่ามันโดดเด่นและโด่งดังมากไม่ใช่แค่อเมริกานะอเมริกาใต้เอง
อืม
ก็ดังมากคุณเล็กผมสอนนักศึกษาอยู่ที่ประเทศโคลอมเบียข้ามโลกอยู่เนี่ยสอนมา หกเจ็ด สัปดาห์แล้วปรากฏว่า
ครับ
พูดถึง TikTok ตลอดเวลา
อ๋อเหรอฮะ
ผมก็ถามเด็กว่าที่นู่น TikTok ดังไหมก็บอกว่าก็ดังทั่วโลกแหละอาจารย์
เออแล้วของคนไทยเนี่ยแต่ก่อนเราคิดว่าแพลตฟอร์มใหม่ๆหรือของใหม่ๆคือคนเมืองแต่ TikTok เนี่ยวันนี้เนี่ยเข้าถึงทุกคนเข้าถึงระดับหมู่บ้านระดับอบต
จริง
TikTok หมดเลย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนแรกเนี่ย จะต้อง โดนเล่นงาน สิบห้า กันยาแล้วปรากฏก็มีการขยายเวลาไปนะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ
TikTok ก็คือว่าเติบโตมากที่สุดในโลก
ว้าว
นะครับมีผู้ใช้ในจีนไม่ต้องพูดถึงนะครับในอินเดียเยอะมากแต่สี่ร้อยล้านปั๊บรัฐบาลอินเดียแบนก่อนเลย
อ่าอ่า
แล้วก็เจออเมริกาอเมริกาก็จะแบนปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเขาติดต่อพูดคุยกับ Microsoft แล้วแล้ว Microsoft ก็
ห้า
ให้ข้อเสนออย่างดีมาแล้วปรากฏว่าสุดท้ายบริษัท ByteDance ก็ประกาศออกมาว่า ล่ม แล้วก็ไม่ให้สิ่งนี้กับ Microsoft แล้วก็มีข่าวมาว่าคนที่จะได้ไปหยิบชิ้นปลามันชิ้นนี้ไปกินในประเทศสหรัฐอเมริกาชื่อ Oracle
อ่าซึ่ง Oracle ก็เป็นแบรนด์ทางด้าน ไอ ที ยักษ์ใหญ่ เราได้ยินมานานคือมี ไอ บี เอ็ม มี Oracle อะไรทำนองนั้น อ๋อ Oracle จะได้ไป
ซึ่ง Oracle เองเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นแอปที่เป็น lifestyle app แบบนี้มาก่อน ทีนี้ก็คงจะสนุกกันน่าดูครับ
ครับ
เพราะว่าก็จะเป็นการเปิดศักราชใหม่ของการแข่งขันในเรื่องของ
อืม
แอปพลิเคชันกับแพลตฟอร์มที่เป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้น จากบริษัทที่เน้นเรื่องของระบบขนาดใหญ่มาโดยตลอด
ฮะ ใครจะไปเชื่อว่าแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่มันอาจจะดังเฉพาะกลุ่มหรือบางภูมิภาค แต่ตอนนี้มันไปทั่วโลกในระยะเวลาอันสั้น แสดงว่าเป็นไปได้ที่สักวันหนึ่งอาจจะมีแพลตฟอร์มบางอย่างเนี่ยที่คนใช้จู่ๆเป็นพันล้านคนในระยะเวลาสั้น
ใช่ อย่างเช่น Zoom ไงคุณเล็ก
ๆ ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเราไม่เคยได้ยินคำว่า Zoom มาก่อนเลย วันดีคืนดีก็มีคนบอกว่าห้ามออกจากบ้าน แล้วก็ต้องสอนหนังสือผ่านออนไลน์ แล้วก็สอนหนังสือผ่านออนไลน์
อืม
ใช้อะไรละวะ
ฮะฮะ
สุดท้ายก็มีคนบอกลองใช้ Zoom ดูสิ พอใช้ติดทุกวันนี้วันๆคิดอะไรไม่ออกประชุม Zoom ประชุม Zoom ประชุม Zoom
ง่ายดีด้วย
แล้ว Zoom ก็เติบโตมหาศาลนะครับ
อืมอืมอืม
โอ้ อย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้น ว่าแล้วก็หยิบอีกหนึ่งเรื่องมาเล่าสู่กันฟัง
ฮะ เรื่องที่สามอ่าเรื่องแรก The Social Dilemma เรื่องที่สองคือ TikTok น่าจะอาจจะถูกซื้อโดย Oracle ในสหรัฐอเมริกา แล้วไปเรื่องที่สามเรื่องอะไรอาจารย์
เรื่องที่สามก็คือว่าพอคุณเล็กพูดอย่างเงี้ยก็เลยไป spark เรื่องหนึ่งขึ้นมาว่าเวลาที่ มีแอปพลิเคชันประสบความสำเร็จ หรือแพลตฟอร์มประสบความสำเร็จเนี่ย
ฮะฮะ
เขาจะต้องได้รับการประเมินค่า ซึ่งการประเมินค่าเนี่ยก็จะต้องได้ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐขึ้นไป จึงจะเป็นซูเปอร์แอปสุดยอด
ว้าว ฮะฮะ
ครับ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐหรือที่เราเรียกว่า one billion
ฮะถ้าเป็นสตาร์ทอัพก็คือเป็นยูนิคอร์น
ครับ ครับ one billion dollar app นะครับซึ่งในอดีตก็จะมี
ฮะ
Uber
อ่าใช่
Snapchat
ครับ
นะครับเอ่อ Airbnb พวกนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นระดับ one billion dollar up ทั้งนั้นครับ
ครับ
ตัวใหม่ที่น่าจะเป็นน้องใหม่ของ one billion dollar เขาบอกว่าน่าจะเป็นตัวที่ชื่อว่า
อืม
Blinkist
Blinkist
Blink ที่แปลว่ากระพริบตานะ
อ่า อ๋อเหรอฮะเอ่อ Blinkist มันคืออะไรมันทำอะไรอาจารย์
กระพริบตาสุดๆมันต้องเร็ว
อ๋อเวลากระพริบตาปิ๊งปิ๊งมันไวมาก
ใช่
แต่ถ้าตาพวกเราเล็กอยู่แล้วเนี่ยคนกระพริบตาเขาก็ไม่รู้เขานึกว่าหลับตาอยู่
นี่คือสิ่งที่ผมโดนมาตลอดชีวิต <laughs> ไม่น่าเล่นตัวเองเลย
<laughs> เราทั้งสองคน อ่า Blinkist มันทำอะไร
ให้ช่วยเราในเรื่องของการอ่านหนังสือ
ครับ
ภายใน สิบห้า นาทีต่อหนึ่งเล่ม
สิบห้านาทีเองอ่ะ
ก็หนังสือบางทีหนังสือหนามากเลยนะ แล้วก็เราก็อยากจะรู้ว่าหนังสือเล่มนี้อะไร แล้ว เราก็อยากอ่านหนังสือเยอะๆ แล้วหนังสือใหม่ๆก็เกิดขึ้นเยอะมากตลอดเวลา
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมาแก้ pain point ตัวนี้ของคน
ฮะ
ว่าถ้าไม่อยากอ่านหนังสือยาวๆ ปวดหัว แล้วมีเวลาไม่เยอะ แต่อยากได้เนื้อหาดีๆ
ฮะ
เช่นเรื่องของเครื่องมือทางด้านการบริหารจัดการ
ฮะ
เช่นมีคนพูด โอ เค อาร์ โอ เค อาร์ ไอ้ โอ เค อาร์ นี่มันอะไรละวะ
เออเออ
อย่างเงี้ย หรือคนบอกว่ามันมีเรื่องของ agility agility นี่เรื่องอะไรละวะ
ฮะ
แล้วเรื่องบางทีเราคุยกันเรื่องของเอ่อการทำ สตาร์ทอัพ มันต้องมีเรื่องของการ sprint มีเรื่องของการ scrum scrum ยังไง sprint คืออะไร เออเออคำศัพท์ใหม่หมดเลย เรื่องพวกนี้มีกระบวนการขั้นตอนยังไง ไปอ่านหนังสือนะ สองวันอ่ะ เพราะมันหนามาก
ฮะ แล้วก็รู้สึกว่าอ่านไม่จบไม่อ่านแล้วดีกว่า
ครับ แล้วสุดท้ายก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์มากขนาดนั้น หรือบางทีก็เหนื่อย เวลาก็ไม่ค่อยมี
ครับ
เขาก็เลยไปดูว่าพฤติกรรมคนเป็นอย่างไร และคือจริงๆอ่ะมันจะให้แค่หนึ่งนาทีก็ได้ แต่หนึ่งนาทีก็จะยังไม่ได้เนื้อหา เขาก็เลยไปดูว่า
อืม
เนื้อหาของหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยควรจะไม่เกินเท่าไหร่ปรากฏว่า
ครับ
สิบห้า นาทีเป็นเวลาที่กำลังดี เพราะฉะนั้นเขาจะทำกระบวนการอย่างดีเพื่อให้หนังสือเล่มนี้ถูกอ่านได้ และเนื้อหาครบถ้วน
ฮะ
ภายใน สิบห้า นาทีต่อหนึ่งเล่ม
โอ้แล้วผลตอบรับของ Blinkist มันเป็นยังไงอาจารย์
โอ้โห คนติด คนยิ่งคนอเมริกันและคนยุโรปชอบอ่านหนังสือในยามว่างอยู่แล้ว
อ๋อฮะ
ก็ตอนนี้ก็เลยสนุกกับ Blinkist มาก ก็เลยกลายเป็นว่า Blinkist ก็เลยจะกลายเป็นน้องใหม่ในกลุ่มที่เรียกว่ายูนิคอร์นคือ one billion dollars app
ว้าวนึกถึงอย่างเช่นหนังสือยากๆหรือเช่นอุ้ยผมเห็นชาวบ้านชาวช่องเขาถือหรือว่าแบบบอกว่าตัวเองอ่านเซเปียนกันมันคืออะไรอ่ะมันอ่านยังไงอ่ะไปหาใน Blinkist
ครับ
ให้เขาช่วยสรุปหน่อย
แต่ว่าจะไม่มีพวกหนังสือที่เป็นพวกนวนิยายอ่ะ
อ๋อฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเอานวนิยายมาย่อเหลือ สิบห้านาที
ฮะ
มันก็จะไม่ได้ดื่มด่ำกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันผิดหลักของตัวนวนิยาย
อ๋อ
เขาก็เลยเว้นเรื่องของนวนิยายไว้ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของ inspiration
ครับ
คือการอ่านเพื่อให้ได้แรงบันดาลใจ การอ่านเพื่อให้ได้ความรู้ด้าน management การอ่านเพื่อให้ได้ความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้
ครับ อ๋อครับ
คือก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งแอปที่คนพูดถึงกัน วันนี้ก็เลยเอาค่อยๆเอาเรื่องราวที่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทั้งในต่างในต่างประเทศเนี่ยครับและในประเทศนิดหน่อยเนี่ยมาร้อยเรียงเล่าสู่กันฟังสนุกสนุกเพื่ออัปเดตท่านครับ
ฮะ ลองดูสุดท้ายเนี่ยจบด้วย Blinkist ดีก็คืออ่านหนังสือกันเยอะๆฟังแล้วก็เติมความรู้ใหม่ๆให้กับตัวเองดีกว่า
ครับ สามเรื่องที่คุยกันวันนี้ก็ประกอบด้วยเรื่องแรกคือ
ครับ
The Social Dilemma
ครับ
เรื่องที่สองคือเราคุยกันเรื่องของ TikTok
อ่า
และเรื่องที่สามเราก็คุยกันเรื่องของ Blinkist เพราะฉะนั้น ได้การบ้านใหม่มั้งถ้าสมมติว่าท่านฟังรายการของเราวันนี้
ครับ
ครับใครที่เอาง่ายก่อนเลยใครที่ยังไม่เคยเล่น TikTok กรุณาลองไปเล่นดู
เอ่อลองไปดูแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ว่าท่านจะใช้ชีวิตในโลกออนไลน์นานแค่ไหนก็ตามเผื่อสามสิบนาทีทุกวันจันทร์สี่โมงครึ่งวันเสาร์ห้าโมงครึ่ง
ภาษาสมัยนี้เขาเรียกว่าขายเก่ง
เอออ่ะผมขายตรงๆเลยเนี่ยฮะต้องมาดูรายการ Biz Genius เพราะว่านี่คือสามสิบนาทีที่ท่านจะได้เรียนรู้กลยุทธ์ในการทำธุรกิจแนวคิดด้านการตลาด
ไม่ถ้าไปอ่าน Blinkist แล้วปวดตาก็มาก็มาฟังดีกว่านี่ปรากฏว่าเรา
อ่ะ มานั่งเอาฮากับเราสองคน
ครึ่งชั่วโมงของเราเนี่ยได้ตั้งสามเรื่องเนี่ย
อ่า
Blinkist สิบห้า นาทีได้เรื่องเดียวเองนะ
ฮะเออแล้วก็หวังว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่เป็นแฟนรายการ Biz Genius จะชอบนะครับนี่คือรายการของเราในวันนี้ผมกับอาจารย์เอกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ